ซ้อมเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง KUN Channel ตอนนี้ก็อยู่กับ Office with Boss อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือวันนี้พาน้องมาแบบผ่อนคลายปลดปล่อยด้วยความเร็ว อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact Speed Park นะครับทุกคนเอ่อสนาม gokart ที่วางมาน่าจะบ่อยที่สุดแล้วแหละ ที่นี่คือทั้งสนามดี รถดี เร็ว แต่ว่าเราจะมาให้น้องเล่นแค่ gokart ธรรมดาธรรมดา มันก็น่าเบื่อ มันจะไม่ใช่ Office with Boss ของเรา มันจะไม่ใช่การพาน้องๆมาปลดปล่อย เราก็ต้องมีเกม มีอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตอนนี้น้องๆมาถึงกันหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกติกากันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ สำหรับคนที่แบบอยากนั่งเล่นๆ อยากรอเพื่อนดูทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูจากแถวเราก็สามารถนั่งดูได้เพราะจากตรงเนี้ยเราก็จะมองเห็นสนามเลย คือสำหรับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยากมาดูลูกๆเล่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็สามารถนั่งรอจิบน้ำจิบกาแฟจิบอะไรได้ แล้วเราก็สามารถเห็นลูกๆเรา ซึ่งบอร์ดมันจะมีบอร์ดหน้าจอขึ้นแบบเนี้ยที่เราสามารถอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เปิดอยู่อันนี้เปิดอยู่เนี่ยเราก็จะมันมันก็จะขึ้นแบบนี้สำหรับผู้ปกครองที่เหมือนกับมาดูมาดูน้องๆอยู่กำลังดูลูกตัวเองกำลังแข่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาดูลูกแล้วก็ดู lap time ของของน้องๆได้
กติกาเกมขับซิ่งสีไรวะ แบ่งทีมเป็น สอง ทีม ทีมละ ห้า คน โดยส่งตัวแทนครั้งละ สอง คนต่อ หนึ่ง รอบ จะแข่งทั้งหมด สาม รอบด้วยกัน โดยตัวแทนทั้ง สอง คนนั้นจะต้องตกลงกันว่า หนึ่ง คนจะเป็นคนขับ และอีก หนึ่ง คนจะต้องจำสีตามจุดต่างๆ ทั้งหมด แปด สีด้วยกัน การแข่งขันจะอยู่ที่รอบละ แปด นาที ผลการให้คะแนน ทีมที่ทำเวลาได้ดีที่สุด รับไปเลย สอง คะแนน และหากบอกสีถูกต้องเรียงตามแผ่นป้าย รับเพิ่มไปเลย สีละ หนึ่ง คะแนน มาดูกันสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ รับรางวัลพิเศษจากบอสเราไปเลย
ตอนนี้มามาโอนให้ออกกัน อ่ะทุกคนพร้อมไหมเด็กๆขาวขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำสี่ไม่ได้ไม่ได้ ก็ดำไงนี่ไง
ได้ดำออก อ่ะดำ
ก็นี่ไงได้แล้ว
อ่ะเรียบร้อยแบ่งทีมเรียบร้อยแล้วหนึ่งสองสามสี่ รอบแรกนะจ๊ะเด็กๆที่จะแข่งกันมีทีม A มีวางกับน้องฟองนั่งไปด้วยกันส่วนทีม B น้องดิวขับหมีนั่งเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนต่อไปเราจะไป briefing กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการแข่งขันครั้งนี้ใครจะชนะ มึงแข่ง
อันนี้เราเจอกันใช่ไหม
ใช่เองแข่งกับพี่
สู้ๆพี่เดี๋ยวผมต่อให้
รอดูสิ้นเดือนแล้วกันดิว เออแม่นไป เราก็จะไปที่รถคือด้วยความที่เรานั่งเป็นสองที่นั่งเนาะเราก็จะเป็นรถพิเศษนิดนึงโอ้โหพูดยากมากตอนนี้ตอนนี้อารมณ์ตอนนี้เหมือนคนเพิ่งทำฟันมา จริงๆอ่ะวางอ่ะเคยนั่งแบบนี้แล้วเว้ยแล้วคือแบบ คือแม่งโคตรน่ากลัวพูดตรงๆเลยนะ ในฐานะที่เองเป็นลูกน้องและเป็นน้องใหม่ของออฟฟิศ ความหวังสูงสุดอยู่ที่เอง เงินเดือนเดือนนี้ ก็จำเอาไว้ละกันว่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่
รอดูพี่
รอดูค่ะ
รอดูที่ข้างทาง
ไปได้เลยใช่ไหม ทำไมอ่ะ
จะตายแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไส้รวมกันหมดอยู่ข้างในแล้ว
เป็นทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ
มัน มันแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ เร็วมากค่ะ
ไม่เร็วนะ อันนี้คือแบบเครียดมากเลยอ่ะ พยายามทำเวลาสุดๆเลยอ่ะ เร็วเร็ว เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ แต่ไม่เห็นตูดพี่วางเลย
พี่เห็นตูดแกบ่อยมากเว้ย
ไม่เห็นเลย
แล้วคือพยายามแซงหลายรอบแต่ว่าทุกครั้งที่จะแซงอ่ะ คือพี่แบบปั่นทุกรอบเลยเว้ย คือแม่งแบบโคตรเซ็ง
คนซ้อนเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ รู้สึกว่ารอบแรกไม่เท่าไหร่ รอบต่อไปมึงเอากูแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูยังอยากมีชีวิตอยู่ ฟ้าน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงิน ส้ม มันมีเหลืองปะฟ้าน้ำเงิน เหลืองแดงน้ำตาลเขียว อะไรอีกสีนึงอ่ะม่วงมันมี
อ่ะ พอพัก เห็นเป็นฟ้าฟ้าหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ฟ้าสองอันเลยเหรอ เออ อ่ะฟ้าฟ้า แดงเหลือง แดงเหลือง แดงเขียว แดงเขียว น้ำตาลฟ้า น้ำตาล เออ มันเห็นอย่างเงี้ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะไปได้ โอ้
รอบนี้ทีมเราชนะแน่นอน ครับชนะแน่นอนครับไม่ต้องกลัวโหทีมนั้นเด็กเขาเล่นกันทีมนี้เราจริงจังครับ
พร้อมไหมฮะ อ่า ไป
ขับเร็วๆหน่อย
มันล็อกรอบอ่ะ
ของนิกนะอันนี้ของนิก ของนิกของ นิก
เป็นไงบ้างคุณซ้อน
สนุกดียื้อพวงมาลัยกับแบม
<laughs>
ชนะแบบยางแตกด้วยหักขวาไม่ไป ไม่อยากโม้
ไม่มันไปเสียหลักอยู่ตรงโน้นก็เลยไม่กล้าเหยียบ ตอนเข้าโค้งอ่ะไม่ค่อยดี
ไม่ขี้โกงไม่ได้ขี้โกงขี้โกง ขี้โกง
ไปรวมคะแนนกันค่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องถามเจ้ารถอ่ะ
ไปรวมคะแนนกันไปเจอกันที่รับคะแนนดีกว่า
อ่ะโอเค ตอนนี้นะครับก็แข่งเสร็จแล้วน้องๆก็ได้วิ่งกันคนละรอบสองรอบได้เล่นเกมกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันซิว่าทีมไหนที่จะเป็นทีมที่แพ้และโดนลงโทษอ่ะมาเบิกตัว ต้องใช้เขาเลยนะ เบิกตัว พยาน
ก็คือทีมที่ได้ที่ห้าก็คือทีม B ซึ่งคือหมีนั่นเอง ได้ห้าคะแนนแต่ในเมื่อคู่แรกแข่งเสร็จแล้วทีมทีม B ชนะความเร็วก็จะได้บวกสองคะแนนรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดคะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่คะแนน
สี่คะแนนจากความจำ
ได้แค่สี่เองเหรอ เองได้แค่สี่เองเหรอ
โอ้โหแดงแดงส้มๆมันก็เหมือนกันน่ะ
ต่อไปคู่ที่สองซึ่งคะแนนของ A และ B ก็คือคนแรกก็คือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สองเก้า กับอีกทีมหนึ่งคือ สี่สิบสาม จุดหนึ่งสี่สาม
ซึ่ง
ซึ่งคะแนนนั้นคือทีม A ชนะนะคะ ก็คือตรงนี้
A ชนะ
ต่อไปความจำค่ะ ความจำของทั้งสองทีม
เท่ากัน
เป็นศูนย์ทั้งคู่
อะไรวะ
ผู้หลักคือใครอ่ะ
พี่แมน
กับเปา
คะแนนของสองฝั่งก็คือ สี่สิบจุดเก้าสี่สาม กับ สี่สิบเอ็ดจุดสองแปดศูนย์
อ่า
คิดว่าใคร
คิดว่าใคร
พี่แมน
พี่แมน
ถูกต้องค่ะคือทีม A ถูกป่ะ
นี่
ความจำความจำใครกับใครอ่ะ
แบม
แบมกับฟองทีม A ได้หก
เก่งมาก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 
กูด้วยกูด้วย รวมแล้วทีม A ได้แปดทีม B ได้สี่ในรอบที่สาม
รวมรวม
รวมครับ
แทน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 
แทนแทนแทน
ทีม A สิบสี่ทีม B สิบเอ็ด
เป็นเอกฉันท์
เด็กๆรู้ไหมว่าทีมสำหรับทีมผู้แพ้โดนอะไร
ทำไรอ่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมที่มากับวางในวันนี้ซึ่งจริงๆเป็นเพื่อนวางตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ทุกวันนี้ ไปไกลแล้วเป็นนักแข่งรถเป็นทีมแข่งรถมีของตัวเองสารพัดสารเพ
อันนักแข่งรถให้พี่เขานั่งข้างๆให้พวกหนูขับใช่ไหม
ให้พวกหนูขับได้ไหมคะ
ให้พวกหนูขับใช่ไหมพี่เขานั่งข้างๆ
กูเอาเพื่อนกูมาเนี่ยเพื่อให้เขาขับให้พวกมึงดูว่าว่า
ขับแบบนี้นะอ๋อ
ขับ
ตัวอย่าง
ขับให้มึงดูเพราะพวกมึงแพ้ไง
อ๋อเดี๋ยวหนูเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆอย่างนี้
ข้างๆเขาเลย ข้างๆเขาเลย
บอส
อ่ะแม่เดี๋ยวอ่ะเชิญเพื่อนพี่หน่อยเร็วมา อ่ะเชฟเชฟบี้เชฟบี้อันนี้โชกุนสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะวันนี้นะครับจากทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนะครับแต่หลายคนสงสัยทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตคืออะไรนะครับวัฒนามอเตอร์สปอร์ตคือทีมแข่งรถ
อ่าใช่ทีมแข่งรถครับ
บอกเลยนะไปติดตามผลงานกันนะแบบ
ครับ
โอ้โหนี่คือนักแข่งรถของทั้งทั้งทีมทั้งทีมนั้นนะและนี่ก็เป็นโค้ชของเขาอีกซึ่งอันนี้ก็อดีตนักแข่งรถโอ้โหกูบอกเลย
สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ
พวกมึงยิ้มอะไรกันที่ให้พวกหนูเลือก ระหว่างโอน้อยออกกับเลือกเลือกอะไร
เลือกดูจากการยืนนะคะ
ไข่
หนึ่ง
สอง
สามพี่พี่ดังเรื่องเรื่องเดี๋ยวพี่ดูขาดิ
ไม่ก็คือแบ่งอย่างเงี้ยก็คือให้พี่
อ่ะ
เชฟกับพี่กุลแข่งกับคนนี้
ชัดเจนแล้วนะ
เออประตัว
โคตรแมนอะบอ
ทำดีวะ
โทษนะโทษนะโหความแมนขั้นสิบอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะนี่คือโอ้โหมันแมนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นพี่ให้เลือก
คือหนูไม่รู้จะเลือกใคร
ใช่หนู
อยู่อยากเลือกใคร
ถามเขาว่าอยากได้น่ากลัวหรือไม่น่ากลัว
เขาเป็นคนต่างกันใช่ไหมคะ
คนไหนชอบความเร็ว
ชอบความเร็ว
อ่าโอเค
ไปอยู่กับคนนู้น
ไม่ได้จับหางไม่ได้จับหาจับให้
เท่ากับว่าน้องป๊อปนะครับจะนั่งข้างๆเชฟวี่นะครับส่วนน้องหมีจะนั่งข้างๆพี่โชกุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเวลาและบรรยากาศการขับของทั้งสองคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันไปกระโดดลงโทษ let's go
วันตอนนี้เหรอ ก็คือทีมผู้ชนะจะได้ไปลงเรือ ทีเนี้ย เรือเนี่ยก็จะเป็นเรือยอชต์
เหมาะสำหรับคน luxury แบบเรานะคะ
ใช่ ก็คือพอทีมชนะ
ชนะ
ไหนผู้ทีมชนะไหนยังไงคะ
ชนะใส
ความจำเป็นยังไงคะตอนความจำความจำเป็นยังไงคะความจำ
ได้ศูนย์แต้มไม่ใช่เหรอพี่
ศูนย์คะแนนจ้า
<laughs>
ชนะแบบศูนย์คะแนนใส
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆ เจ๋งๆ มันๆ คูลๆ แบบนี้นะครับ ก็คือ Impact Speed Park ตรง Impact เมืองทองธานีนะครับผม ใครที่อยากมาเล่น gokart แบบวาง ใครอยากจะมามันแบบนี้ ก็ลองเข้ามาดูนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
รู้แล้วเขามีหมวกไว้ทำไม
ทำไม
หัว